คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ครับแอดมินคิมนําโชคพารวย สวัสดี FC พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา FC พี่น้องนะครับ มาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยรัฐบาลไทยนะครับ แล้วก็ลาวพัฒนานะครับ ออกพร้อมกันนะครับ ในงวดประจำวันที่1นะครับ ธันวาคมพ.ศ. 2566 กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับ ก็ได้มี FC พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปนะครับ อยากชมเลขธูปบารมีหลวงปู่สวงต่องวดนะครับ ได้มีความโชคดี2งวดติดนะครับ งวดก่อนนะครับ เลขธูปปู่ออก18นะครับ แนวทางออก80นะครับนะพี่น้องก็จัดลงจัดขึ้นนะครับ งวดนี้ก็เช่นเคยนะครับ เลขธูปปู่ให้62นะครับ6226นะครับ แนวทางออก2552นะครับ พี่น้องก็จัดลงจัดขึ้นได้มีความโชคดีต่องวดนะครับคอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงต่องวดนะครับแอดก็จะมาจุดขอโชคให้พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันรอลุ้นรอชมไปพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับ สำหรับเลขธูปนะครับ บารมีเหรียญหลวงปู่สวง ก่อนอื่นนะครับ ผมมีพี่น้องที่เคารพรักนะครับ ก่อนอื่นแอดมินก็จะขอเอ่ยคาถานะครับ ผม ก็เป็นคาถาขอโชคนะครับ เป็นคาถาขอหวย เป็นคาถาพระคาดานะครับสำหรับ FC พี่น้องที่สนใจคาถาพระคาดาก็ จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปนะครับ อยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับ ผมยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโม3จบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสัง มหามุนียสังจักกวัตติยสังมหาจักกวัตติยสังพุทธยสังปัจเจกพุทธยสังอรหันตยสังสัพพสิทธิวิชา จรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสัง เอเตนะยะเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุมิหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ นะโมสังคัสสะเสยยะทีทังหุดูหุดูสวาหายะ สาธุ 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 ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง ขอจงบันดลบันดาลให้เลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยรัฐบาลไทยและก็ลาวพัฒนานะครับ ออกพร้อมกันในงวดประจำวันศุกร์ที่ 1 ตุลาคม พศ 2566 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัย กับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ FC พี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกัน ลุ้นๆไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สวดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็ขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่สวงถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยรัฐบาลไทยแล้วก็ลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ที่ 1 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ให้ FC พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ FC พี่น้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสำหรับแอดมินเห็นจะคอมเมนต์เอาไว้ท้ายคลิปนะครับก็สามารถเข้าไปรับชมได้นะครับเผื่อคอมเมนต์ตรงกันเผื่อมีโชคด้วยกันก็อย่าลืมจัดลงจัดขึ้นนะครับสัก929นะครับผม FC พี่น้องที่เคารพรักสำหรับวันนี้นะครับแอดมินคิมนำโชคพารวยก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กันหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยต่องวดเจอกันครับผมสวัสดีครับ